คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำไม่สุภาพ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ คำพูดใดไม่เหมาะสม ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย
โฮโฮฮะฮะสวัสดีครับอยู่กับช่อง Whisky Slot กันอีกเช่นเคยนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้สกอตทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้อยู่ช่วงเวลาของ bonus time ตามเคยนะ bonus time คืออะไร bonus time ก็คือกลุ่มที่จะบอกอัตราการแตกของแต่ละเกม มีเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มเยอะแยะมากมายเลยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใครที่สนใจกลุ่ม bonus time ที่ผมตามมาก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะผมปักหมุดไว้แล้ว วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมมาจองเว2นั่นเองนะทุกคน จะพกทุนเท่าไหร่อะไรยังไงก็ต้องรอดูกันนะไปเล่นกันเลย เนี่ยพกทุนมาเท่านี้ เยอะไหม
可以看到你的牌了哦。
พกมาเท่านี้ 28 บาทเท่านั้นนะ28 บาทขาดตัว
点吧，我的花都谢了。
ไป กด bet 2เลยนะก็ใครยังไม่ดูคลิปแล้วย้อนกลับไปดูได้ทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แล้วก็ต้องคลิปต่อไปด้วยนะอยากให้เล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ลองขอก็เข้ามาได้ bet 1ดีกว่า ถ้ามีจะเล่นอย่างแน่นอนนะไม่ต้องห่วงสวย
东园一点红。
พอ bet ต่ำอะไรดีเหลือเกิน bet เค พอเล่น bet ต่ำอะไรโคตรดีเลยนะพอเราเล่น bet สูงแล้วแม่งไม่จ่ายเลย ดูดีได้มา26 บาท ไปเรื่อย
二条。
<coughs> มันไม่ค่อยไหลดีเลยอะทุกคน โห บอทจะไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลยนะทุกคนแม่งไม่เข้าให้เลย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมาเข้าฟรี bet 1ไอ้สัตว์เอ้ย จะจ่ายกูหรือเปล่าเนี่ย เข้าฟรี bet 1ด้วยทุกคน เสียดายอ่ะ มันน่าจะเข้าฟรีแบบว่า bet ประมาณ bet 5อะไรเงี้ย ถ้าเข้าฟรี bet 5คือหน้าสวยกว่านี้ นี่ bet 1ไม่รู้แม่งจะให้เท่าไหร่ นะ กลัวแม่งให้น้อยดิประเด็นอ่ะ อือหือ อือหือ มาหนักๆหน่อย
二条。
มาหนักๆหน่อยสิ
筒。
ขอแบบหนักๆหน่วงๆอ่ะ
二条。
อย่างนั้นแหละ หนักๆหน่วงๆอ่ะสามหูขาดสามคมไปดิ เสียดายว่ะ สวย ไหล ไหลยาวๆ ยัง กูฉุนเลยว่ะมึงห้าวแน่มึงห้าวแน่ ถามว่า bet หนึ่งนะ bet หนึ่งจ่ายเท่านี้ถามว่าเยอะไหมมันเยอะนะ มันก็เยอะแหละนะ มันก็พอได้ทุกคนมันก็พอแบบว่าต่อชีวิตได้ เพราะมันแค่ bet หนึ่งเองนะ อย่าลืมนะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับ bet ที่ทุกคนเล่นด้วย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ bet ที่ทุกคนเล่นด้วย
二条，
มาแบบหนักๆหน่อยเซ่ ก็ได้อยู่นะ ก็เกือบเท่าฟรีเกมเล่าตะเกีย คอมโบนอกอ่ะ เฮีย สวย อย่างนั้นแหละ ไปเรื่อยยังไงต่อ มีต่อป่ะ อย่า ทำไมต้องเกินตัวด้วยอ่ะ27 บาทอีกแล้วทำไมมันอยู่ได้แค่นี้เอง สวย ไหลยาวๆไหลยาวๆลูกไหลยาวๆไปอีกลูกไปได้อีกไปได้อีกไหลยาวๆใช้ได้อยู่นะ ตาได้ตาละ27 28แต่มันก็โอเคอยู่นะทุกคนสวย เข้าฟรีแม่งไปเลย ใครไม่ชมคลิปแล้วย้อนกลับมาชมได้ทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจแล้วก็ทำคลิปต่อไปด้วยนะอยากให้เล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ลองของเข้ามาได้ถ้ามีจะให้เล่นจะเล่นให้อย่างแน่นอนนะทุกคนแล้วก็ ขอขอบคุณ955 คนนะที่ช่วยกด subscribe ให้ผมด้วยนะทำให้ผมมีกำลังใจด้วยนะก็เดี๋ยวไว้จะมีอะไรดีๆให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะจะมีอะไรดีให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆผมจะไม่หนีหายไปไหนอย่างแน่นอนเพียงแค่คุณกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับผม เพียงแค่คุณช่วยกันนะแค่เอานิ้วจิ้มเข้าไปกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแค่นั้นเองทุกคนนะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคดีๆบอกต่อเทคนิคบอก อะไรดีๆให้นะก็สำหรับใครสนใจกลุ่มโบนัสไทม์ที่ผมตามมาก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะผมปักหมุดไว้ให้แล้ว สวย ยาวๆไหลๆหน่อย ไหล สวย ไป ไหลๆ เขาแบบไหลๆยาวๆอ่ะไม่ได้หรอ สวย อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น สวย อยากโอ้โห ขาดภาษาจีนช่องหนึ่งอ่ะ เสียดายอ่ะ มา หนักๆนวงๆนิ่งๆ วายอยู่ไกลเกินได้ใช้อยู่ว่ะแล้ววายอีกหนึ่งตัวบับเขาให้กับ5กลมให้2 บาทตามด้วยอะไรต่อ5ขีดแล้วยังไงต่ออีก กูนึกว่าจะมาอีกย่า ไป กดเองนี่แหละแตกดีกว่า แม่งปั่นออโต้แม่งแทบไม่เข้าเลยเฮีย กดมือแม่งมาดีกว่าอีก นะ กดมือมาดีกว่าจริงๆทุกคนนะ เพราะผมรู้สึกตอนนี้ว่ากดมือแม่งมาดีกว่า สวย ไหล ไหลไปไหล ยาวๆยาวๆโอ้โหเสียดายว่ะ แม่งไม่ไหลยาวถ้าไหลยาวกว่านี้นะดีเลย กระแทกเบ็ดไปเลยคน5ขีดต่อสวยแล้วยังไงตามด้วย5กลมแล้วยังไงต่อเจนแดงสวยยังไงมีอีกมา อุ้ยดอกนี้แพงนะ134 บาทก็เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะทุกคนเดี๋ยวจะไลฟ์สดนะจะไลฟ์ตอนไหนก็ถ้าใครอยากดูก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะถ้าใครไม่ชอบดูการไลฟ์สดก็รอดูคลิปได้นะครับผมรอดูคลิปได้นะ ไป สวย อย่างนั้น103 บาทอุ้ยได้อยู่นะ กดมือมากว่านะทุกคนตอนเนี้ยความรู้สึกของผม2กลมต่อสวยวายติด3ตัวมับเขาให้114 บาท 75 สตางค์สวย สวยจัดนะสวยจัดขอสู้พอร์ตแป๊บนึงนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกัน ไป เลย ยังไง อ๋อ114 สวยงามอยู่นะได้อยู่นะ ไป ชะชะ จะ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  สวยไว้อยู่ไกลเกินแต่ก็ได้ใช้อยู่2กลมแล้วยังไงต่อมาต่อหรือเปล่าไม่มาแล้ว แล้วไม่มาแล้ว121 บาทสวยงาม ไปเลยไปเลย กดให้คีย์บอร์ดพังไปเลยไปจะจะจะจุกกูจุกกูจะ บูดบูดเออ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  คือมันจะมีจังหวะนะทุกคนนะมีจังหวะแบบว่า ไอ้เหี้ยแบบ สมมติ auto 30อย่างเงี้ยสมมตินะ auto 30เงี้ย แม่งจะมาดอกใหญ่ประมาณสัก 5 ถึง 10 รอบไป นะที่เหลือคือว่าวที่เหลือคือว่าวไม่ว่าวก็จ่ายน้อยอยู่แค่เนี้ย ลองสังเกตดูมาเดี๋ยวลอง auto 30ให้ดูสวย ยากอ่ะเนี่ย หนึ่งอุ้ยเลขสวยนะ1 2 3อ่ะธรรมดาที่ไหนอ่ะน่าลาดูนะมาดูกัน auto 30นะปึ๊บปึ๊บว้าวว้าว เนี่ยไม่ว้าวก็ได้น้อย เดี๋ยวจะนับนะว่า auto 30มันจะได้ดอกใหญ่ๆกี่ครั้งอ่ะ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ วายอยู่ไกลอันนี้ได้อยู่อันนี้ดอกใหญ่อ่ะดอกใหญ่มาแล้ว1ครั้งนะดอกใหญ่มาแล้ว1ครั้งนะ121 บาทมาแล้ว1ครั้ง รอดูนะว้าวว้าว อันนี้ได้น้อยไม่นับได้น้อยไม่นับนะได้น้อยไม่นับนะ อันนี้ดอกเล็ก ดอกหลักสิบคือดอกเล็ก สวย อย่างนั้นไหล ไหลหน่อยไหลเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละนี่2ดอกใหญ่มาแล้ว2นะมาแล้ว2 100 บาทเป๊ะเลย ดอกใหญ่มาแล้ว2ตอนนี้นะใน auto 30นะ เอาไว้ ไหลไหลไปลูกไหลไปไหลไปเนี่ยอันนี้ไม่นับ4 บาทไม่นับ มันจะได้สักกี่รอบผมอยากรู้อะ ก็วัดกันให้ดูสดๆไปเลยนะให้ดูกันสดๆไปเลย ว่า สวยนี่น่าจะดอกใหญ่นี่ไงมาโอ้3 ดอกครับผม3 ดอกแล้วยังไง มาอีกไหมมาอีกหรือเปล่า เป็นอะไรนี่เป็นอะไร ฮะ มาดิ ทุกคนก็สรุปนะสรุปมาแค่3รอบนะที่แตกหลักร้อยคือมา3รอบนะ bet 5ไป bet 10แม่งเลยมากดเองเนี่ยแหละสวย ยังไง ไหลเบาไป เอ้าใช้ได้ ใช้ได้นะ auto 1,000เลยไหม auto 80ไปเลยนะ auto 80ไปเลย ให้มันรู้ไปเลยว่าใครเป็นใคร <coughs> สวย ไหลๆเลยลูกไหลๆเลยลูก ไหลๆ <coughs> auto 80จะได้ดอกใหญ่กี่รอบทุกคนอ่ะมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งนะมาแล้วหนึ่งตอนนี้จะได้ดอกใหญ่กี่รอบต้องรอดูนะ มาแล้วหนึ่งตอนนี้มาแล้วหนึ่งมาแล้วสองมาแล้วสองสวยหูดอกนี้แพงมาก ดอกนี้แพงจริง667 บาทโอ้โหเฮ้ย bet 10กูขนลุกว่ะ ขนลุกเลยเฮีย สวย อ้าว ไอ้เหี้ย เขาดอกใหญ่ไม่พอไอ้สักเข้าฟรีเกม bet 10ไอ้เหี้ย มึงจะจ่ายกูหรือเปล่า ถ้าฟรีเกมแตกก็คือนับว่าเป็น bet ใหญ่นะ ก็คือนับว่าเป็นดอกใหญ่เหมือนกันนะแต่ไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะฟรีเกมช่วงนี้เหนียวเหนียว ไม่รู้จะแตกให้ผมหรือเปล่า สวย ไป ได้อยู่นะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะดอกเนี้ย388อะ bet 10อะทุกคน bet 10ใช้ได้นะ มาอีกหรือเปล่า สวยอย่างนั้น2กลมต่อเลยแล้ววายติดบาปเขาให้ยังไง2ขีดต่อระวายติดมามีต่อบ้ามีต่อ2กลมแล้วยังไงต่อไปต่อแล้วเปล่า84 บาทเอง มาไหลยาวๆสวยไป ไม่มาแล้วเหรอ ไอ้นี่ โอ้โห ว้า น่าจะเท่านี้แหละไอ้เหี้ยสวยมึงมาหน่อยก่อนปิดท้ายมึงขอบังใหญ่ๆอ่ะกูขอบังใหญ่ๆอ่ะมึงได้ยินกูบอกว่าบังใหญ่ๆอ่ะสวยยังไงต่อแล้วมีต่อแล้วคือได้อยู่แล้ววายติดภาษาจีนต่อสวยงามตามด้วย3ตัวยังไงบับเขาให้ ไอ้เหี้ยวายไม่ได้ใช้งานกูงงมาก เนี่ยก็ได้มาเท่านี้ทุกคนนะประมาณนี้ เท่าไหร่นี่กดเลย 1,480 บาทนะ combo ข้างในคือโหดมากนะ combo ข้างในคือเขาแจ๋วจริงและใช้ได้มาก โอเคเลยนะก็สำหรับใครที่สนใจกลุ่มโบนัสไทม์ที่ผมตามมาก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะผมปักหมุดไว้ให้แล้ว ใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะขอบคุณทุก955 sub มากขอบคุณ955 sub มากได้ผมมีกำลังใจเลยนะให้ผมมีกำลังใจเลยโอ้โหเกือบเข้าฟรีเกมแล้วมันจะเลยไปทำไมวะน่ะดูดิ มันจะเลยไปทำไมวะน่ะ ไอ้เหี้ย ตอนนี้ auto 80 combo หนักมาแค่2รอบเองนะผมนับอยู่นะ combo หนักมาแค่2รอบเองที่เหลือก็จอกก็จ้อยมาก ที่เหลือดูด ดูดิมันจะดูดเยอะทุกคน สวยไป ไหล3รอบสวยยังไงถึง400ไปเลยเหี้ย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะคนขออภัยด้วยนะผมนะ เด็กที่มีอายุต่ำไม่แนะนำไม่ทำตามนะทุกคนมันไม่ดีนะ สวยอย่างนั้นไป เซล สวย อึ๊บ ไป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  อย่างนั้น เฮ้ยยะ ซามา ลู สวย ไปไหล สวย อย่างงั้น ไป ไอไหลไปเลยเฮีย212 บาทสวยงาม มา3 รอบ4 รอบ 5 รอบแล้วลืมเลยตะกี้มัวแต่ลุ้นช้าช้าจุกจุกจ้าตุกตุกจ้าตุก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 โอ้ยมาบ่อยนะ ใช้ได้แล้วเนี่ยโอ้ดอกนี้ คอมโบ 3-4 รอบเองอะ คอมโบนิดเดียวเองอะทุกคน366 บาทไอ้เหี้ย กูช็อกเลยว่ะ ไปไหลไหล มาหน่อยดิ สวยอย่างนั้น จะโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยภาษาจีนเกือบลงแต่แม่งไม่ลงอ่ะ สวย ยังอ่ะ จ้า อย่างนั้นสวยไป บะบะบะ สวย สวย อย่างนั้นโอ้โห โบ สวย อย่างนั้น เฮ้ยช้ากึบกึบ ฮึบป้า ลามา หูได้อยู่นะ auto 80คือ combo มาบ่อยนะทุกคน combo เขาเข้าหลายรอบอยู่นะ auto 80อะ ใช้ได้สวย ยังไงต่อ แล้วมีต่อไหม แล้วทำไมล่ะ แล้วมึงทำไมกูล่ะ ฮะ เอาหรือเปล่าล่ะ395 บาทพี่ใช้ได้วะ สวย ไป จ้าจ้าจ้า ยังไง จ้า ไป บ้าบ้าบ้า ที่สุดท้ายขอเหอะนะมึงมาไหลๆหน่อยไอ้เหี้ยไม่ไหลแล้วคือดูรู้เลยอะถ้า2ขีดแม่งลงมาอีกก็คือแม่งไม่ไหลแน่นอนอะตะกี้คือผมเห็นตูดมันแล้วอะ พอนะผมอาจจะ ถอนเท่านี้แหละไม่แน่ก็ถอน แล้วเก็บเศษไว้แล้วกันอาจจะเก็บเศษไว้เล่นเกมอะไรก็ต้องติดตามชมนะทุกคนวันนี้ถอนแค่นี้ดีกว่านะ ก็ได้แล้วก็ต้องถอนนะทุกคนผมบอกตลอดนะ ก็สำหรับใครสนใจกลุ่มโบนัสไทม์ที่ผมตามมาก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลย วันนี้มาจองมาดีมาก เต็ม 10ไม่หักเลย
我舍不得打的。
นะเต็ม10ผมไม่หักเลยมาจองจัดเต็มมากวันนี้ เบ็ด10ใช้ได้นะไหลยาวๆนะเข้าฟรีก็ไหลเข้าฟรีก็แตกมา
你听哦。
1,400ใช้ได้มากทุกคนนะแล้วก็
个办法打么是那样子？
ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าดีกว่า หรือคลิปต่อไปนั่นเองนะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะกดกระดิ่งไว้นะผมมันจะได้แจ้งเตือนในทุกๆวันนะจะได้เข้ามาดูกันได้อย่างหนำใจเลยนะแล้วก็ส่วนการไลฟ์สดก็จะมีมาบ่อยขึ้นนะจะมีมาบ่อยขึ้นอย่างแน่นอนนะ
等我諗下先。爽手啲啦，瞓都瞓啦。
ไม่แน่อีกหน่อยก็ อาจจะ ไลฟ์สดเป็นจริงเป็นจังเลยอาจจะไลฟ์สดเป็นจริงเป็นจังนะก็เข้ามาดูเข้ามาติดตามผมด้วยก็ได้นะ
搏乜鬼嘢啊？走晒我啲靚牌。
ก็ประมาณนี้สำหรับใครสนใจกลุ่มโบนัสไทม์ที่ผมตามมาก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะผมปักหมุดไว้แล้ว
揀翻個藉口喺度game。
ไปก่อนนะสำหรับวันนี้ซานตาคลอสคนนี้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
可以看到你的牌了哦。
มันแก่แล้วไง แก่แล้วเสียงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
我的花都谢了。
นะแก่แล้วเสียงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปก่อนสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ